ถ้า z เป็นจำนวนเชิงซ้อน ซึ่งขนาดของ z มีค่าเท่ากับขนาดของจำนวนเชิงซ้อน3ลบ 4i และขนาดของ z ลบ1มีค่าเท่ากับรูท30 สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ แล้วส่วนจินตภาพของ z จะอยู่ในเซตในข้อใดต่อไปนี้ งั้นน้องมาหาจำนวนเชิงซ้อน z จากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ส่วนนี้กันนะครับ น้องแทนจำนวนเชิงซ้อน z ด้วย a บวก bi นะครับ น้องจะได้ว่า a ก็คือส่วนจริงนะครับ b ก็คือส่วนจินตภาพ ซึ่ง2ตัวแปรนะครับ น้องก็ต้องหามาจาก2สมการ ซึ่ง2สมการนั้นก็คือ2สมการนี้นะครับ โดยการที่น้องจะหาขนาดของจำนวนเชิงซ้อน น้องต้องใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า ขนาดของจำนวนเชิงซ้อน a บวก bi จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลังสองบวกด้วย b ยกกำลังสองแล้วก็ถอดรูท2ดังนั้นจากสมการนี้น้องจะได้ว่าขนาดของ z ก็คือค่านี้นะครับ เท่ากับ3ยกกำลังสองบวกด้วยลบ4ยกกำลังสองแล้วก็ถอดรูท2น้องยกกำลังสองสองข้างนะครับ ถอดรูท2จะหายไป3ยกกำลังสองได้9ลบ4ยกกำลังสองได้16 9บวก16ได้25นะครับ สมการนี้น้องค้างไว้ก่อน น้องมาดูสมการนี้ต่อนะครับ z ลบ1ส่วนจริงลบกับส่วนจริงนะครับ น้องก็จะได้เป็น a ลบ1บวกกับ bi ดังนั้นขนาดของ z ลบ1น้องก็จะได้เป็น a ลบ1ยกกำลังสองบวกด้วย b ยกกำลังสองแล้วก็ถอดรูท2นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับรูท30น้องยกกำลังสองสองข้างรูท2จะหายไป a ลบ1ยกกำลังสองก็จะมีค่าเป็น a กำลังสองลบ 2a บวก1นะครับ ก็จากสูตรกำลังสองสมบูรณ์นะครับน้อง บวกกับ b ยกกำลังสองเท่ากับ30 และจากตรงนี้ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองมีค่าเป็น 25 ดังนั้น2ค่านี้บวกกัน น้องก็ต้องได้เป็น 25 นะครับ1บวก25น้องก็จะได้ 26 นะครับ น้องย้าย 26 มาไว้ข้างนี้ น้องก็จะได้ลบ26 30ลบ26น้องก็จะได้ 4 นะครับ น้องย้ายลบ2มาหาร 4 น้องก็จะได้ a เท่ากับลบ2นะครับ งั้นน้องนำ a ที่ได้เนี่ยมาแทนค่าเพื่อหา b เลยครับ a เป็นลบ2ลบ2ยกกำลังสองน้องก็จะได้ 4 นะครับ บวก b ยกกำลังสองเท่ากับ 25 น้องย้าย 4 มาไว้ข้างนี้ก็จะได้ลบ4 25ลบ4ได้ 21 b ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ 21 พี่ถามน้องนะครับว่า b มีค่าเท่าไหร่ครับ ก็ต้องมีค่าเท่ากับบวกลบรูท21 นะครับ ดังนั้นน้องก็จะได้มาแล้วนะครับว่า a เนี่ยมีค่าเป็นลบ2ส่วนจริงจึงมีค่าเป็นลบ2นะครับ และ b มีค่าเป็นบวกลบรูท21 ส่วนจินตภาพจึงมีค่าเป็นบวกลบรูท21 นะครับ กลับมาที่โจทย์นะครับน้อง ส่วนจินตภาพของ z ก็คือรูท21 และลบรูท21 ซึ่งก็จะอยู่ในเซตในตัวเลือกที่2นะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบตัวเลือกที่2 โอเคนะครับ